สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการวันวันทำอะไร เย้
วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เราจะพาทุกคนไปกิน กิน กิน ของอร่อยบนเกาะใกล้กรุงกันนะครับ
อ๋อ อันนี้ใบบัวบกอ่ะลองชิม
คือไม่ชอบกินของหวาน แต่อันนี้อร่อยมาก
ไม่ชอบเลย อันนี้โอเคสุดยอด
พร้อมกับทำกิจกรรมสนุกๆ ที่ใครหลายคนไม่เคยสัมผัสมาก่อน
แล้วก็กดลงไปอ๋อ มันต้องกดเป็นลึกแค่ไหนวะ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปกันเลย
หนึ่งสองสาม
เกาะเกร็ด เป็นเกาะใกล้ฝั่งในจังหวัดนนทบุรี เกิดจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยา ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เมื่อปีพศสองพันสองร้อยหกสิบห้า ในเกาะเกร็ดมีชาวไทยเชื้อสายมอญอยู่จำนวนมาก สังเกตได้จากป้ายต่างๆ ก็จะมีภาษามอญอยู่เยอะแยะเลย
วิธีการเดินทางมาก็ไม่ยากเลยครับ โดยเราเริ่มต้นกันที่มอเกษตรศาสตร์ ขึ้นรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์สี่ มาลงที่ป้ายหน้าโรงเรียนปากเกร็ด จากนั้นเดินต่ออีกประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึงวัดสนามเหนือ หรือถ้าใครไม่อยากเดิน ก็มีพี่วินบริการรับส่งถึงที่เพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น จากนั้นก็เดินไปนั่งเรือข้ามไปที่ยังเกาะเกร็ดได้เลย
เดินเข้ามาก็จะเจอร้านแรกที่พลาดไม่ได้เลย เป็นไวรัลกันทั่ว ติ๊กต็อก อย่างร้านลุงปุ่นขนมย้อนยุคแฟนฉัน ที่ในร้านเนี่ยก็จะมีขนมเยอะแยะละลานตาไปหมด แล้วคุณลุงเนี่ยก็คือใจดีแล้วก็น่ารักมากๆ แถมขนมมาให้พวกเราเนี่ยเยอะแยะได้ไปแบ่งกันกิน แล้วคุณลุงเนี่ยก็พูดเก่งพูดเร็วปานว่าเป็นเดอะแรปเปอร์รุ่นเก่าเลยก็ว่าได้
ดอกกุหลาบดาวดวงใจพอไดงูตุ๊กตาบาร์บี้ทอฟฟี่ปลาโลลี่พระขนมโกอ่อนโตบตับ อันนี้โกอ่อนสำหรับผู้ชายกินแล้วไม่อ่อนใจอาจจะอ่อนรักแต่ไม่อ่อนแรง
ว้า
นะครับมะม่วงกวนกินแล้วแฟนไม่กวนใจ
หวานเจี๊ยบ อันดับแรกนะครับ คือเราต้องแกะให้ได้ก่อน เพราะว่า
จะรอดู
คือผมแกะไม่เป็นไง
อืมจะรอดู
แกะให้หน่อยได้ไหม ได้กินแล้ว อืมคือฟังแค่เสียงยังรู้ว่ากรอบขนาดเนี้ย เดี๋ยวมา ผมลอง อือหือ มันกรอบอะไรเช่นนี้ ฟันผมแบบสั่นกระเพื่อมได้เลย มันไม่ให้มันแข็งนะ คือมันกรอบ กรอบแบบฟิน อร่อยหวาน รสชาติมันทำให้ผมนึกถึงว่าตอนเด็กที่สมัยพ่อซื้อให้กินตอนแบบ ตอนไหนอะมันเดินมันมานานมาแล้วอะคือเคยกินจำได้ว่าเคยกินตอนเด็กๆไง ใช่
เดินไปอีกนิดก็เจอ นี่เลยจ้าจ๋าขนมหวาน ขนมไทยเยอะสุดๆ สวยแล้วก็น่ากินมาก คุณลุงเนี่ยก็คือยืนแจกขนมให้ชิมตรงนั้นเลยนะ
ภาษาเขาอวยคนหนึ่งนะข้างหลัง ข้างไงล่ะล่ำละ
เริ่มเลย
อืม
บอกเลยว่าอร่อยจริง
อืม
ไม่หวานเกินกำลังดี
แล้วก็แบบอร่อยมันมัน อร่อยมาก ปกติไม่ชอบกินขนมไทยไอคือไม่ชอบกินของหวาน แต่อันนี้อร่อยมาก
ชอบเลยอันนี้โอเคสุดยอด
นี่คือสุดท้ายคือตำมาแล้วสี่สิบบาทเองทุกคนใช่
ใช่
พี่คิวคือชวนซื้อเลย
คือเมื่อกี้ลุงเอามาให้แล้วเหมือนเหมือนโดนตก
อร่อยมากคือติดใจไม่ไหว
คือ ไม่คิดว่าจะอร่อยไงแบบปกติไม่ไม่เปิดใจกินของแบบ
ใช่ ไม่กินเลยของหวานขนมไทยเอ่ยใด
เออ ขนมไทยคือไม่ค่อยกินเลยจริงๆแต่
ใช่ อันนี้อร่อยมาก
ได้ลองไปไม้หนึ่งก็
นอกจากนี้นะคะที่นี่เนี่ยก็ยังมีร้านถ่ายรูปโบราณที่พอถ่ายปุ๊บก็ได้ปั๊บภาพสวยคมชัดกว่าร้านไหนๆใครที่ชอบสไตล์วินเทจนะคะก็คือจะพลาดไม่ได้เลยเพราะคุณลุงเนี่ยมีเป็นไฟล์ให้ด้วยนะเรากับเพื่อนๆเนี่ยก็ไปถ่ายกันมาแล้วใครที่ยังไม่ได้มาถ่ายเนี่ยรีบแต่งตัวแล้วมาเกาะเกร็ดกันเลย
อันนี้พลาดไม่ได้อีกเช่นกัน ทอดมันหน่อกะลา คือเรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็ว่าได้
ทอดมันหน่อ หน่อหน่อกะลาอ่ะ อืม อร่อยจริงคือมันมีรสชาติของหน่อกะลาขึ้นมา
อ่า
แบบคือมันมีความกรึบๆนิดนึงแล้วก็มีกลิ่น คือต้องลองกินดู
กลิ่นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่
มาต่อกันที่ร้านดอกไม้ทอดผักทอดที่ตอนแรกเนี่ยก็จะแอบงงกันหน่อยว่าเอ๊ะมันคือยังไงดอกไม้ทอดเนี่ยจะกินได้ไหมแต่พอกินไปแล้วนะคะบอกเลยว่าอร่อยมากอ่ะคือฟังเสียงกรอบฟังเสียงกรอบไปฟังเสียงกรอบ
ปลาเข็ม
อร่อยมาก
คือก่อนจริง อร่อย อ๋ออันนี้ใบบัวบกอ่ะลองชิมแต่แบบ สภาพตอนนี้ขอขอขออนุญาตใช้มือเลยนะครับเออ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ของกินที่นี่เนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยนี่ค่ะขนมวงโดนัทมอนที่คุณลุงเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเป็นเจ้าเดียวในเกาะเกร็ดราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง แล้วถัดมาที่ร้านนี้ค่ะร้านเมี่ยงคำที่คุณยายเนี่ยมานั่งทำให้ดูกันสดๆไม้ต่อไม้คำต่อคำราคาก็ไม่แพงเลยเพียงไม้ละแค่สิบบาทเท่านั้นเองเรียกได้ว่าของอร่อยแล้วก็ถูกอีกด้วย มาเดินเกาะเกร็ดแบบนี้เราก็จะขาดเครื่องดื่มไปไม่ได้เพราะว่าการเดินเกาะเกร็ดเนี่ยก็จะทำให้เราเหนื่อยนิดนึงเราก็ต้องมีตัวช่วยคือน้ำดื่มอย่างเช่นน้ำดื่มร้านนี้ที่เขามาใส่มาในแก้วปั้นดินเผาเรียกได้ว่าเราเนี่ยเอาไปถือกิ๊บเก๋ถ่ายรูปอวดโซเชียลว่าเอ้ยฉันมีแก้วนี้นะ
เคยเห็นนี้ปะที่เราเพิ่งซื้อมา
ขอ ทำไม คิตตี้
ดินเผาไงโอ้โนค่ะ คุณพี่ดินเผาไง
อืมคิตตี้รูปดินเผาเอ้ยดินเผารูปคิตตี้
คือเราจะได้ไปปั้นดินเผากันรู้ยังเนี่ย
ฮะจริงปะเนี่ย
ใช่แล้วคือเราจะปั้นออกมาเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยปั้นไม่เป็นอ่ะสอนด้วยนะสอนได้ปะ
ได้เดี๋ยวไปให้คุณพี่เขาสอนกัน ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่
โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตงเย่
โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุ ม
เราจะไปลองทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยกันครั้งแรก
กันใช่
ครั้งแรกจริง
ใช่คอยดูว่ามันจะออกมาเหมือนกับแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ไหมต้องไปติดตามชมกัน
ๆ มาตามมาเลย การทำเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวมอญที่ยังคงสืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบัน เพราะดินในบริเวณนี้มีความเหมาะที่จะนำมาใช้งาน ในช่วงแรกๆก็ปั้นไว้ใช้งานเพียงในบ้าน ต่อมาก็ได้ทำเป็นเพื่อการค้าขาย และเป็นของสะสมเพื่อความสวยงามอีกด้วยนะ
ไปพร้อมแล้ว เราจะไปปั้นดินเผากัน ตาม ตามมา
ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปั้นดินเผาครั้งแรกของพวกเราสองคน มันเป็นงานที่ต้องปราณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลย แต่ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
แล้วก็กดลงไปเหรอ
แต่อาจจะทำครั้งแรกก็มีแอบทุลักทุเลไปบ้าง
มันต้องกดเป็นลึกแค่ไหน
แต่บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะว่าที่เนี่ยเนี่ยมีคนมาคอยสอนเราตัวต่อตัว แน่นอนเรียกได้ว่างานของเราออกมาเนี่ยสามารถเอาไปอวดเพื่อนอวดพ่ออวดแม่อวดญาติของเราได้เลย
แล้วคือสนุกมาก อยากกลับไปปั้นอีกรอบเลยอะแนะนำนะให้ทุกคนลองควรมาดูกันสักครั้งนะครับ
เสร็จแล้วเครื่องปั้นดินเผาที่เราไปทำกัน่มาใช่ไหมคิว่
นี ใช นี่ของเราทำเป็นรูปหัวใจ ดูดูดู
อ่ะอันขอโชว์ซะหน่อยอ่ะขออวดเออ
นี่ คือภูมิใจจริง นี่อันนี้คืออันที่ยากที่สุด
อันแรก
เขาบอกว่ายากสุด
ใช่หรอ
คือ request แบบว่าขอแบบทำแบบยากๆที่สุดเขาก็จัดให้เลย
นี่ก็ request ไปว่ายากเหมือนกันนะ
เอาเหรออันไหนยากกว่าไม่รู้
เออ ก็พอๆกันแหละเอออันเนี้ยสามารถนะเอากลับบ้านได้เลยด้วยนะคิวแค่ร้อย่เดียวเองเอากลับบ้านได้ด้วย
เอ อ ใช ถูก
ก็สามารถเอาไป paint สีได้เนาะเอาไปใส่ของใส่ดินทรงดินสอคือมีประโยชน์มากอยากให้มากันนะคะ
อืม ใช่ แล้วก็มาที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผาของป้าตุ่มได้นะครับ
ใช่ป้าตุ่มใจดีมากคนสอนน่ารักมาก
ใช่
feel ดีสุด
เขาจะ เขาจะสอนพวกเราทำเลยตั้งแต่
ๆใช่ใช่ตั้งแต่ขั้นแรกเลยไม่มีเละแน่นอนเพราะว่าคอยดูช่วยอยู่ตลอด
ต้นจนจบ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็
มากันเยอะๆนะ
ไป เอากลับบ้าน ปั้นดินเผามาเหนื่อยๆเนี่ย ก็มาเติมพลังกันที่นี่เลยดีกว่า ร้านยกเย็นขึ้นบก บรรยากาศดีมาก อยู่ริมน้ำ มีที่นั่งให้เลือกทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน ตัวของร้านเนี่ยจะตกแต่งให้ feeling เหมือนกับบ้านเก่าๆ เหมือนกับว่าเราได้ย้อนยุคกลับไปในสมัยก่อนเลยนะ อาหารที่นี่เนี่ยก็น่ากินหลายอย่างเลย อุ้ยเครื่องดื่มที่ร้านเสิร์ฟมาเป็นตัวกันน้ำด้วยอ่ะ น่ารักมาก
เมนูที่พวกเราสั่งมาก็มีนี่เลยยำส้มโอสูตรโบราณ เครื่องยำของที่ร้านเนี่ยคือหอมมาก หอมหอมเจียว หอมถั่วลิสงคั่ว ส้มโอเนี่ยทานไปแล้วก็รู้สึกสดชื่น fresh มากๆเลย เมนูต่อมานะคะ ก็คือนี่เลย คอหมูย่างมะนาว คอหมูย่างปกติก็ว่าอร่อยอยู่แล้ว แต่พอเอามานึ่งกับมะนาวบอกเลยว่าฟออีนอฟินน่า
มาต่อกันที่เมนูถัดไป ผัดเส้นจันทร์ปลาใส่หน่อกะลา เส้นจันทร์เนี่ยมีความเหนียวนุ่ม เนื้อปลาก็คือสดเลยอ่ะ และที่พิเศษด้วยนะเขาใส่หน่อกะลาเข้าไปด้วย พอกินไปแล้วก็จะมีความหอมแล้วก็ความกรุบของตัวหน่อกะลา และเมนูสุดท้าย โรตีแกงมัสมั่นไก่ แป้งโรตีของที่นี่เนี่ยกรอบแล้วก็อร่อยมาก น้ำแกงอ่ะก็ถึงเครื่องสุดๆ อยากให้ทุกคนลองมาชิมกันดูเยอะๆนะ
สรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้พวกเรามาด้วยกัน หก คน หารตกออกมาเหลือคนละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ไม่ถึง สาม แบงค์แดงด้วยซ้ำ ได้ทำทั้งกิจกรรมสนุกๆ และยังได้กินของอร่อยๆ อย่างจุใจอีกด้วย ใครที่อยากมาเที่ยวด้วยงบสบายๆกระเป๋าแบบพวกเรา ไม่มาไม่ได้แล้ว หนึ่งวันในเกาะเกร็ดวันนี้เนี่ยก็สนุกมากๆเลยเดินทางก็ง่ายง่ายใกล้กรุงเทพของเราเลย ได้มากินของอร่อยๆหลายๆอย่าง แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมสนุกๆเนี่ยกับเพื่อนอีกด้วย
จริงครับ ใครจะคิดเนี่ยว่าวันวันเดียวของเราจะได้ทำอะไรเยอะขนาดนี้ คุ้มมากๆเลย
ซึ่งในวันนี้เนี่ย อี พี ของเราเนี่ยก็ได้อัดแน่นความสนุกอย่างเต็มที่แล้ว และถ้าอยากจะรู้เนี่ยว่า อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามพวกเราในรายการ
วันวันทำอะไร
วันวันทำอะไร
เย้